ชุด วิทยาศาสตร์พิศวง ตอน แรงดันอากาศ โลกของเรามีสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ สิ่งมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอากาศที่ห่อหุ้มอยู่รอบโลก ทุกมุมของโลกมีชั้นบรรยากาศปกคลุมอยู่และเกิดเป็นความดันมหาศาลบนโลก แรงดันอากาศบนโลกมีปริมาณอยู่เท่าใด เราลองมาหาคำตอบกัน เทสารปรอทลงในหลอดยาว ปลายด้านหนึ่งเป็นปลายปิด เมื่อหลอดมีปรอทบรรจุอยู่เต็มภายในจึงไม่มีอากาศเหลืออยู่ ตอนนี้มีปรอทบรรจุอยู่เต็มหลอดแก้ว จากนั้นเอาปลายเปิดของหลอดบรรจุปรอทคว่ำลงในอ่างปรอท ปรอทในหลอด เริ่มลดระดับลง ช่องว่างที่อยู่เหนือระดับปรอทเรียกว่าช่องสูญญากาศแบบทอริเชลลีซึ่งไม่มีอากาศอยู่เลย ปรอทจะหยุดนิ่งเมื่อลดถึงระดับหนึ่งระดับที่ปรอทหยุดนิ่งนี้แสดงให้เห็นระดับความดันบรรยากาศ ความดันหนึ่งบรรยากาศมีค่าเท่ากับความสูงที่ปรอทหยุดนิ่งคือความสูงเจ็ดสิบหกเซนติเมตร ลองคิดดูซิว่าทำไมเราจึงวัดความดันบรรยากาศด้วยวิธีนี้ ปรอทที่อยู่ด้านล่างของหลอดแก้วถูกกดดันด้วยความดันบรรยากาศโดยรอบ ความดันบรรยากาศจากด้านบนยังกดดันปรอทในหลอดแก้วอีกด้วย เมื่อแรงดันของปรอทเพิ่มมากขึ้นระดับปรอทจะลดลงมา เมื่อความดันบรรยากาศจากด้านล่างเท่ากับแรงดันภายในของปรอทปรอทก็จะหยุดนิ่งที่ระดับนั้น คราวนี้ลองหาความสูงของความดันหนึ่งบรรยากาศโดยใช้น้ำแทนปรอท เติมสีลงไปในน้ำเพื่อให้สังเกตได้ง่ายขึ้น บรรจุน้ำให้เต็มท่อและปิดฝาด้านบนให้สนิท ยกท่อน้ำเข้าไปไว้ในแทงน้ำ อุปกรณ์ชิ้นนี้มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ และท่อก็มีความสูงถึง สิบเอ็ด เมตร เมื่อนำท่อมาติดตั้งให้ตั้งตรงดีแล้ว จากนั้นเปิดจุกด้านที่อยู่ในแทงน้ำ ปริมาณน้ำในท่อจะลดลงจนถึงขีดความสูง สิบ เมตร น้ำเป็นสารที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าปรอท ฉะนั้นแรงดันของน้ำหนึ่งบรรยากาศจะอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ สิบ เมตร ความดันบรรยากาศหรือความดันอากาศจะเป็นอย่างไร หากเราไม่ได้อยู่บนพื้นราบของโลก ลองมาดูกันว่าความดันอากาศเปลี่ยนไปอย่างไรเมื่อเราขึ้นไปอยู่บนภูเขาฟูจิ เรามาถึงจุดตั้งต้นที่จะขึ้นภูเขาฟูจิ ในที่สุดการขึ้นเขาก็เริ่มต้น ชนิดของพืชที่เติบโตอยู่นั้นจะขึ้นอยู่กับความสูงไม้พุ่มยังคงเติบโตได้ บนภูเขาเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆ เราได้เห็นพืชพันธุ์บนภูเขา ที่ความสูง สองพันห้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เราลองวัดความดันปรอทกันนะครับ คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับระดับประหลอดที่ความดันหนึ่งบรรยากาศประหลอดจะมีความสูงเจ็ดสิบหกเซนติเมตร เมื่อความดันอากาศเพิ่มขึ้น ระดับประหลอดก็จะสูงขึ้น และเมื่อความดันอากาศลดลง ระดับของประหลอดจะลดลง เราอ่านระดับความสูงของประหลอดได้ ห้าสิบห้าจุดแปด เซนติเมตร นั่นคือความดันอากาศลดลง เราจะลองเดินต่อขึ้นไปบนยอดเขานะครับ เราขึ้นไปที่ความสูง สามพัน เมตร คราวนี้ลองดูความสูงของประหลอดกันดีกว่า ระดับประหลอดดันขึ้นไปที่ความสูง ห้าสิบสอง เซนติเมตร ความดันอากาศยังคงลดลงต่อไป ณยอดเขาฟูจิที่ความสูง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เราจะวัดความดันอากาศที่ตรงนี้กัน ระดับประหลอดอยู่ที่ความสูง สี่สิบแปด เซนติเมตร ดังนั้นความดันอากาศบนยอดเขาจึงต่ำสุด นี่เป็นกราฟแสดงเปลี่ยนแปลงระดับความสูงของประหลอดที่วัดได้ระหว่างที่เราเดินขึ้นภูเขาฟูจิ เมื่อเราอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากขึ้นความดันอากาศจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ คุณคิดว่าความดันอากาศเหนือพื้นโลกในชั้นบรรยากาศเดียวกันจะมีค่าคงที่เท่ากันหรือไม่ บริเวณที่อยู่เหนือพื้นดินกลุ่มเมฆเคลื่อนไหวและอากาศเปลี่ยนแปลงทุกชั่วโมง เมื่อดูแผนภูมิสภาพอากาศการเปลี่ยนความดันอากาศแสดงโดยไอโซบาร์ในบริเวณที่มีความดันอากาศสูงจะเรียกว่าความกดอากาศสูงและในบริเวณที่มีความดันต่ำจะเป็นบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ เมื่ออากาศเคลื่อนตัวจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังที่มีความกดอากาศต่ำก็จะเกิดเป็นลม อากาศเหนือพื้นโลกจะลอยสูงขึ้นสู่กระแสอากาศในชั้นบรรยากาศ อากาศที่ดีเป็นผลมาจากการระเหยของไอน้ำ เมื่อมีความกดอากาศสูงและกระแสอากาศลดต่ำลง ส่วนฝนและสภาพอากาศที่เลวร้ายเกิดขึ้น เมื่อก้อนเมฆก่อตัวจากกระแสอากาศลอยสูงขณะที่ความกดอากาศลดต่ำ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศใกล้กับผิวโลก สภาพอากาศบนโลกจะเปลี่ยนแปลง เมื่อไม่นานมานี้ ในเมืองมีป้ายพยากรณ์อากาศแสดงให้เห็น อย่างไรก็ตาม ป้ายแสดงนี้แตกต่างจากอากาศที่พยากรณ์ตามปกติเล็กน้อย ที่เห็นนี้คือ แอนิรอยด์บารอมิเตอร์ ซึ่งใช้ตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงของอากาศ คุณคิดว่า แอนิรอยด์บารอมิเตอร์ จะจับการเปลี่ยนแปลงของอากาศได้อย่างไร เมื่อเปิดอุปกรณ์ชิ้นนี้ออก เราจะเห็นแผ่นโลหะบางๆสองชิ้น และมีตัวเซ็นเซอร์ติดตั้งอยู่ตรงกลาง ตัวเซ็นเซอร์มีหน้าที่ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศ และพยากรณ์การเปลี่ยนสภาพอากาศแบบง่ายๆได้ เมื่อความกดอากาศสูงเคลื่อนเข้าใกล้ ตัวเซ็นเซอร์จะถูกดันและโค้งงอเล็กน้อย และส่งผลให้หลอดไฟส่องแสงบนป้ายบอร์ด ในทางตรงกันข้าม เมื่อความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้าใกล้ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะพองออกแบบนี้ และพยากรณ์ว่าจะมีฝนตก หมายความว่าหลอดไฟรูปฝนบนแผ่นป้ายจะสว่างขึ้น น้ำกำลังเดือดอยู่ในขวดแก้ว ขณะที่น้ำกำลังเดือดขวดแก้วจะเต็มไปด้วยไอน้ำ เมื่อนำลูกโป่งมาครอบปากขวด ลูกโป่งก็จะพองออก ใช้น้ำเทลงบนขวดแก้วด้านนอก ลูกโป่งจะหดตัวและถูกดูดลงไปในขวดแก้ว คุณคิดว่าเพราะเหตุใดลูกโป่งจึงถูกดูดลงไปในขวด ขณะที่น้ำเดือดนั้นขวดแก้วจะเต็มไปด้วยไอน้ำที่ระเหย ลูกโป่งจึงพองออกเนื่องจากแรงดันของไอน้ำเหล่านั้น เมื่อเราใช้น้ำราดรอบนอกขวดแก้ว อุณหภูมิภายในขวดจะลดลงไอน้ำก็จะควบแน่นกลับมาเป็นหยดน้ำกลายเป็นของเหลวอีกครั้ง ขณะที่ไอน้ำควบแน่นความดันภายในขวดแก้วก็จะลดลงมากทำให้ลูกโป่งได้รับความดันอากาศโดยตรงมันจึงถูกดูดลงไปในขวด ร่างกายของเราทนทานต่อความดันอากาศได้มากแค่ไหน ลองมาหาคำตอบเกี่ยวกับความดันอากาศโดยใช้ถังใส่น้ำมันขนาดสองร้อยลิตร ขั้นตอนการทดลองก็เหมือนกับการทดลองต้มน้ำในขวดแก้ว
はい、水かけて。はい、水かけて。いいよ。
แม้แต่ถังน้ำมันที่ทำด้วยเหล็กยังยุบเมื่ออยู่ภายใต้ความดันบรรยากาศสูงแต่ทำไมร่างกายมนุษย์จึงไม่ยุบเมื่ออยู่ภายใต้ความดันบรรยากาศสูงล่ะ คุณว่าแปลกไหมครับ?